Sup guys, welcome to poppyzaa Channel ตอนนี้อยู่ผมนะครับ poppyzaa ในเกม C9 วันนี้อยู่ในตัวของอาชีพที่ห่างหายไปนานแล้วก็จะทำ guide ยังไม่ได้ทำเลยนั่นคือ Erta นะครับ ก็อาจจะเรียก Erta หรือ Erta ก็ได้เรียกได้ทั้งคู่นะครับ ก็วันนี้ถ่ายสัก 4-5 คู่เนาะไม่ได้ถ่ายมานานแล้วนะทั้งอาชีพนี้ทั้งเกมนี้เลย มัวแต่บ้า GTA นะฮะ ก็ต่อไปนี้ถ้าเวลาผมถ่ายใน pvp ผมจะตั้งชื่อห้องไว้นะ ไม่ได้ทันตั้งตัวเลย แหลกด้วยดูท่าทางเพราะว่าไอ้นั่นไม่ขึ้น เอาดิบวกกัน แล้วรู้ดีอันติชาโดนั้นเป็นยังไง เวรกรรมแล้ว เฮ้ยเข้าไม่ทัน เลือดเราก็จะน้อยแล้วด้วย อะไรเราอยู่นี่อ๋อดีคอยเหรอดีใครเหรอไอ้ โอ้โหโดน ฮึบเสร็จฉันไม่ใช่จ้า มานาหมดมานาหมดเดี๋ยวใจเย็นมานาหมด ตายแล้วตายได้เลย โอ้โหเลือดโอ้โหนั่นไงสูสี <laughs> หวานมาก MVP เอ้ย เดี๋ยวคนได้เห็น guide Erta เร็วๆนี้เนาะ เดี๋ยวขอซ้อมสักนิดหนึ่งฮะไม่ได้เล่นนานพอสมควร อันติแล้วก็อันติ นี่แน่ <laughs> โอ้ยใช้สมาธิมากเกินไปหน่อยนะไม่ได้เล่นนาน โอเคสำหรับอาชีพ Erta นะครับเป็นอาชีพที่เปราะบางที่สุดในเกมไม่รู้เขาจะปรับไหม ไปไหนจ๊ะ ไม่ต้องลุกลุกทำไม โอ้โหตายแล้วโดนเลย จะไปไหนเรา ยอมแลกเลือดเอาดิ เอาดิ <laughs> ว่าถ้าเป็นอาชีพที่เปราะบางเพราะฉะนั้น skill Portal ถึงจะเป็นสำคัญนะครับ skill เนี้ยประตูมิตินะถึงเป็น skill ที่สำคัญมากๆนะครับ อย่าลุกขึ้นมาลุกทำไม ลุกทำไม ตายแล้ว ฮึบ แล้วก็ใช้มานาเยอะด้วยโอ้โหแหลก พยายามอย่าอยู่ห่างประตูวาร์ปไว้นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะ มีปัญหาทีหลังอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาติดเอาแหลก โอ้ แหลก โอ้โหโดนจับ ดีคอยเหรอ นี่แน่อาจารย์เตี๋ย อ๋ออะไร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  โอ้มัน นะสไตล์การเล่นของ Erta นะครับถ้าใครเคยเล่นถ้าใครเล่นค้อนอยู่ซึ่ง แม่ก็ยังโกงเหมือน <laughs> Erta สู้ค้อนไม่ได้นะอันนี้พูดจริงๆนะครับคือถ้าสไตล์การเล่นนะจะคล้ายกันนะฮะก็คือจะ แต่ว่าจะได้เปรียบในเรื่องของการเข้าที่ต่อเนื่องกว่านะครับถ้าอย่างค้อนเนี่ยถ้าแบบว่า รู้ว่ามันวับวับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันวับวับแต่ผมเนี่ยปิดอินเทอร์เน็ตให้หมดเลย นะนั่งอ่านอาชีพใหม่อยู่นะฮะที่แม่งเป็นขวานคู่เนี่ย <laughs> โอ้ถ้าว่าเลยก็น่าจะเป็นเครื่องโบกแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็เล่นกระตุกซะเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็ถ้าจะจุดอ่อนถ้านั้นอยู่ที่ความเปราะนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมี2สายที่เล่นคือจะเล่นสายอึดหรือจะเล่นสายเปราะก็ได้ แต่สิ่งที่แลกมาก็คือถ้าเล่นสายอึดคุณจะได้ move กับ attack speed ที่น้อยแต่ถ้าเล่นสาย เปราะก็จะได้ attack speed กับ move ที่เยอะเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาถ้าคุณคิดว่าความคล่องตัวของคุณในการหลบ skill เนี่ยยังไม่แม่นยังไม่เป๊ะผมก็ยังไม่เป๊ะขนาดนั้นนะฮะก็ถ้าไม่เป๊ะก็ควรที่จะเล่นสายอึด นะครับ แต่ถ้าคุณเป๊ะแล้วคุณแม่นคุณหลบคุณพลิ้วคุณ step คุณอะไรอย่างนี้พลิ้วในเรื่องของการหลบไม่ต้องพูดเรื่องของการทำ combo ก่อนเอาแค่เรื่องการหลบอะถ้าคุณพลิ้ว คุณก็เล่นสายเปราะก็ได้นะครับอันนี้ผมก็พยายามฝึกสายเปราะอยู่นะฮะเพราะว่าพอดีว่า move ผมเยอะเกินที่จะไปเล่นสายอึดแล้ว นะครับ โหเล่นกับโซลิดน่าจะเหนื่อยอยู่พอสมควรเนาะ โหแปลงร่างแล้ว เอ้ยไม่มี skill หลบอะใช้หมดแล้วอะโอ้โห หลบหลบหลบ อ่ะวิ่งตามทันก็วิ่งมา โอ้โหวิ่งตามทันจริงๆด้วย ตายเลยโอ้โหเริ่มมาก็เล่นสแปลงร่างเลย โอเคคงต้องเล่นแบบแนวต่อสู้พวกกับสายประชิดไม่ได้แล้วล่ะ เอาเวรกรรม โดนละ combo ฮึบ ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่แกต้องแปลงร่างอีกรอบนึงเราก็จะหลบแบบมลุบลุบปุ๊บปุ๊บเลย ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยหลบไปแล้ว โอ้โหติดสตันละ โดนเล่นเลย ไม่มี skill หลบแล้วด้วย ตาย สู้กับโซลิดถือว่ายากเพราะว่าพี่แกนั้นเป็นสายประชิดอยู่นะ ครบเครื่องครบเครื่อง ยากอยู่พอสมควร นะครับ โอ้ย ไวเหลือเกิน จะไวไปไหน ไหวใช่ไหม ลุกขึ้นมานั่นแหละ ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ ไม่ต้องไปไหนเลยนะตัวเธออยู่ตรงนั้นแหละ เอ้ามาตรงนี้ได้ไงวะ เอาแล้ว warp แล้ว warp แล้ว ฮึบโอเคแล้วเราก็วิ่งครับวิ่งครับจังหวะนี้ครับ วิ่งสวนไปเลย <laughs> เอาวิ่งมาใส่ skill มาแล้วใส่ skill มาแล้ว ใส่ skill มา <laughs> อะไรจะเล่นอะไร โซ missile เรารู้ดี skill นี้ ดูดมีดูดเหรอดูดเหรอ โอ้โดน stun อีกกู ฮึบ จบไหมจ๊ะจะจบไหมจ๊ะลุกขึ้นนั่นแหละดีมากเรียบร้อย <laughs> โอเค ก็ skill สร้างไว้ก่อน portal นะ เผื่อไว้เผื่อไว้ เออแลกกันไป รู้เรารู้ว่าถ้าจะกด skill นี้ จะอะไรจะอะไรเหรืออะไรจะ โอ้ยโดนตัดเลย โอ้โหโดนแล้วไปไหน มานี่จ้ะ ไปไหน <laughs> ลุกขึ้นเยี่ยมมากตบตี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 งัดงัดงัดไว้งัดไว้ฟึบงัดไปเรื่อยๆงัดไปเรื่อย combo ยาวไป ยาวไป <laughs> ยากนะเล่นกับโซลิดยากนะเพราะฉะนั้นต้องหลบดีๆนะจ๊ะแต่ถ้าเมื่อกี้ผมก็พลาดไปช็อตแรกเลยแปลงร่างแล้วแบบโดน combo เลย skill หลบไม่มีเลย โอ้ ไม่ได้เล่นมานานก็อาจจะกระตุกหน่อยนะโอเคจะต่อรอบ3โอเคนะครับวันนี้ถ่ายสัก 4-5 รอบเนาะ จริงผมก็หาคู่เล่นโซลิดยากเหมือนกันนะเพราะว่าถ่ายหรือว่าเล่นธรรมดาทีไรไม่ค่อยเจอโซลิดเลยส่วนใหญ่เจอแบบ อาชีพเดิมๆอะที่ผมถ่ายอะก็นั่นแหละ <laughs> ก็ผมจะตั้งชื่อห้องไว้นะครับถ้าผมถ่ายก็เขียนว่า YouTube แล้วก็เว้นวรรคตามด้วย PPZ นะครับ โอ้ ว่าแล้วต้องหลบ โอ้โดน stun แล้วเขาจะไปไหนอะ อยู่นี่จ้ะ ไม่ถึงตัว เสียดาย ตายแล้ว skill หลบเราไม่มีด้วยครับท่านผู้ชมครับผมตายแล้วครับเฮ้ยยังไม่ตายยังกินได้ ฮึบเจ็ด stun อย่าง โอ้โห เราก็แทบกด skill ไม่ทันเลยลุกขึ้นครับพี่น้องครับ เกือบเหมือนกันเกือบตายเลือดเหลือ 2,000 โดนตบทีเดียวตายแล้ว โอ้ คลิปกระตุกหน่อยเนาะอันนี้ต้องขออภัยนะครับยังไม่ได้ซื้อโปรแกรมเลยเจอโปรโบ15เข้าไปนะเรียบร้อยครับ <laughs> ซื้อไปแล้ว เขาจะกดอะไร กดอะไรไม่รู้เราดูดเข้ามาไปไหนเรา มาดิโอ้โหเรากดผิด skill เอาโดน stun แล้วเฮ้ยหลบก่อนหลบทัน skill นี้ก็อยู่นานดีเนาะ ไปไหนโอ้ไม่ถึงตัว จุดเล็กๆก็ได้ ฮึบ อีเวสิตแดไปก่อนเนาะโอ้โหนิดเดียว เอามาใกล้ๆก็ งัดเลยพี่นั่นโดนไปอีก 3,000 เรียกดิ <laughs> ก็ skill ของ Erta นี่คือ skill ที่แรงที่สุดนะฮะบอลแท็กโอ้ยไม่ได้ cast C9 นานดูไม่ค่อยคล่องเลยเนาะ ดูแบบอะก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 ิ๊กกิ๊กกิ๊กไงไม่รู้ ฮึบฮึบฮึบ นั่นไงเราก็รู้ว่าท่านจะงัดท่านั้น จะหนามเหรอหนามหมาหนามหมา โอ้โห วงกว้างมันวงกว้างมากเลยอะ skill อะ เอ้า ไม่ต้องไปไหนเลยจ้ะอยู่ตรงนี้กับพี่นะคะ <laughs> อาจู อย่าทำหนู skill เราหมดแล้ว skill หมดแล้วจ้าเดี๋ยว
<laughs>
ตายแน่เลยตายแน่เลยอย่างนี้ตายแน่เลย ตัวขาวตัวขาวช่วยพี่ด้วยตัวขาว ปัก โอ้ย ถือว่าเป็น skill ที่คุ้มค่าจริงๆเลยตัวขาวเนี่ย โอ้มัน นะครับ ของสำหรับของกับเรื่องการ up skill นะฮะขอยัง อุบก่อนนะฮะเดี๋ยวตอน guide เดี๋ยวจะบอกนะครับแต่ให้ดู stat ก่อนแล้วกันพื้นคร่าวๆก็ stat ของผมก็ถือว่าเกินตัว <laughs> อยู่พอสมควรเลยในเรื่องของ damage เกินตัวเลยแหละแต่เรื่องป้องกันนั้นยังไม่เกินเท่าไหร่นะฮะป้องกันนั่นคือทุกคนก็ มีสิทธิ์ป้องกันได้เท่านี้นะครับ อาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ได้ใส่โซส่วนกางเกงที่เป็น ป้องกันนะฮะใส่หมูเพราะว่าผมเล่นสาย นี้ล้วนๆเลยนะครับเอา Ranger เวล54จะเล่น6 7 5 4 6 7ผมไม่มีอาวุธสำรองนะ มีอาวุธชิ้นเดียวคุณเห็น stat สีอะไรก็อาวุธชิ้นนั้นนะ <laughs> คีย์ผมอาจจะเกินไปหน่อยยังไม่สมดุลนะครับเดี๋ยวไปปรับให้มันสมดุลกว่านี้ตอนนี้ก็ของก็มีเท่านี้นะครับเท่าที่มีนะครับฮะบิ๊กแอดมาเลยนะฮะเท่าที่มี <laughs> ก็เท่าที่ฉันมี <laughs> โอ้โห นี่กับ Ranger ก็ไม่ต้องมีอะไรมากมาย นะ แลกกันไป 5,000 เลยเหรอโอ้โห อันนี้ผมก็เล่นนะอึ้งเหมือนกันนะติดคีย์ 5,000 เนี่ย โอ้โหชิบหายแล้ว หลบไม่ได้ ตายแน่เลย โอ้ยตายเวล54เนี่ยแพ้เวล54เนี่ย แพ้เวล54เนี่ย <laughs> ขนาดเวล54ยิงเจ็บเลยอ่ะ โอ้มันเปาะอะไรขนาดนั้นวะไม่ได้เล่นนานมันโคตรเปาะเลยอ่ะ ก็ต้องพิ้วหน่อยกัน โอเค นะครับ พยายามคนที่เล่น Erta นะฮะคือช่วงนี้ผมเห็น Erta คนเล่นเยอะมากนะฮะก็เลยมาถ่าย Erta แล้วก็เดี๋ยวทำ guide Erta นะครับที่จริงทำ guide ไว้แล้วนะ ทำ guide ไว้แล้วนะแต่ในเว็บบอร์ดอะแต่ว่าคนก็คงจะไม่ค่อยได้ดูกันละมั้ง ก็เลยเดี๋ยวทำเป็นคลิปอีกทีนึงแล้วจะหนีไปไหนแล้วแหมถ้ามีน้ำนี่ก็ตายไปแล้วนะ Attack Speed เราเยอะไม่ต้องไปกลัว ดูดมาดูดมาลุกขึ้นไม่ถึงตัวอีก โอ้โห มันสู้ไม่ได้หรอกเวล54กับเวล67แล้วของผมก็แน่น แน่นอยู่นะแน่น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 เลยแหละแน่นแต่ว่าเรื่องป้องกันนั้นยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่เรื่องโจมตีนั้นเหมือนหน้าไหนมันก็โจมตีแรงแล้วนะครับผมจะตั้งชื่ออย่างนี้ YouTube PPZ นั่นหมายถึงว่า ถ้าใครเข้ามาแล้วก็กดเล่นก็อาจจะโดนถ่ายนะ นะครับ โหเล่นกับวอลเหรอ Erta เหนื่อยนะสู้กับวอลเพราะว่าพี่แกเป็นสายจับแล้ว Erta แม่งตัวแดงเยอะ นะถ้าพลาดก็อาจจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายเลย นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นกับวอลนะยิ่ง Erta ไม่เคยเล่นกับวอลเลยนี่ถือว่าเป็นการเล่น Erta ที่เจอกับ warrior ครั้งแรกนะครับ น่าจะแพ้ <laughs> ไม่น่าจะสู้ได้ จริงๆ warrior ผมเล่นผมก็รู้ step อ่ะมันแบบ สตีนมาก <laughs> step ถ้าเล่น step แบบผมนะเป็น step warrior ที่ส้นตีนจริงๆ แล้วถ้าไม่มี skill จับเลยนะครับนอกจากว่าคู่ต่อสู้นั้นจะเป็น รู้นะคิดอะไรอยู่อ่ะเอ้าไม่จับเหรอ ไม่ลุก โอ้โอชิบหายละ โอ้โห นี่พลังอะไรวะเนี่ย จะลดเลือดมันได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้โดนไอ้เปิดแบททีเลือดหายไปประมาณ 20,000 นะ คาวินเอ้ยของแรงไปได้ โอ้โอ ดูดมา อาจจะแหลกหน่อยนะอันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแหลกอะไร <laughs> อย่าจับผม เรารู้ skill จับ warrior มันเป็นยังไง <laughs> นี่แน่ โอ้โห เฮ้ยไม่ตายอ่ะ โอ้โหตายแทนเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้เรา forward step นะแต่ผมจำได้ว่าอ๋อใช่ถ้าดูดตอนแรกมันไม่โดน damage แป๊กเอง อะไรอ่ะยืนนิ่งทำไมอ่ะ มาเร็วโอ้ยจะตีแต้มคืนได้ไหมเนี่ย โดนติดสตันอีกกู ไม่จับเหรอ ไม่จับเราก็ขอตีท่านยาวๆนะโห จะอึดไปไหนครับ จะอึดไปไหน ครูดาวไม่ทันว่ะ โอเค เริ่มจับทาง warrior คนนี้ได้แล้วพอสมควรเพราะว่าไม่ได้เล่นแนวผมถ้าเล่นแนวผมนะ จับอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้จับก็พอจับทางได้อยู่ใช่ถ้าพวกสายจับนี่ไม่ไหวนะ ดูดไปดูดอ๋อแก้เผ็ดเราเหรอ ฮิตไปฮิตด้านหลังไม่ได้ นี่เลย เราจะพลิกล็อกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับชีวิตตาชีวิตตัวเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มานะผมหมดขอไปตั้งตัวก่อนนะ มาเร็วมาเร็ว โอ้โห โอ้โอ <laughs> ผมถึงกับโอ้โอเลย ทำไมถ้า SE คุณไม่ใช้ละกะเวน SE เมื่อกี้ผมพุ่งไปแล้วคุณกด SE ค้างจับผมได้แล้ว จริงๆ Warrior มันเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวเลยนะที่ผมไม่เห็นเขาใช้ SE เลยนะจริงๆกับไออะไรวะ Air Press ยังไม่เห็นเลย E ด้วย เพิ่ง ดูดเลย เรียบร้อยจ้ะขอจับนะจ๊ะ โอ้โอโดนแล้วไงล่ะ เอ้าติดกลับแล้วไอ้ยี่ ฮายาบาสกัตจะบาดะ พูดอะไรวะ <laughs> เอ้ยยังได้อยู่ อย่าจับผม ขอร้อง เอาติดสตันเรื่องนั้นอะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ กาวิน เควินไม่ใช่กาวินเควินกาวิน <laughs> โอ้ยตอนแรกจะแพ้อยู่แล้ว พยายามจับ step แต่ละคนก็ step ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ต้องพยายามจับนะครับนี่คือเป็นวิธีการเล่นนะเห็นดีบ้างที่ผมแพ้2อันแรกอ่ะคือผมจับ step เขาไม่ได้แล้วก็แบบเฮ้ยรีบจับ step เฮ้ยเขาเล่นอย่างนี้นะเขาเล่นมาอย่างนี้นะ ก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนวิธีเล่นนะครับท่านั้นก็จะมีวิธีการเล่นทั้งอาชีพระยะประชิดกับอาชีพระยะไกลที่แตกต่างกันไปนะครับก็ถ้าใคร เล่นกับอาชีพระยะไกลอย่างก็มี solid เนาะแต่ว่า ก็เป็นเชิงกลางๆเนาะไม่ได้ไกลแบบ ที่หนักใจจริงๆที่ผมหนักใจจริงๆก็คือสู้กับ Ranger นี่แหละจริงๆ ถ้า Ranger ของแรงหน่อยก็ถ้าสู้ไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าพี่แกก็ เรามีแค่ skill เข้าหาอยู่ skill เดียวนะที่เข้าหา skill Ranger ได้โดยที่เราไม่เจ็บก็คือไอ้อีท่าเนี้ย Breakthrough นะครับมีเป็น skill เดียวเป็น skill เดียว กับไอ้นี่เลย Blade Dance ที่พุ่งและเลี้ยวได้อะ skill เดียวกันประเภทเดียวกันก็คือไม่โดนโจมตีเลยไม่โดน skill ระยะไกลโจมตีแต่ถ้าประชิดก็คือโดนโจมตี นะครับ ก็ต้องจังหวะไปเหมือนกันเนาะก็ตอนนี้ก็ถ่ายไป4แล้วเนาะก็น่าจะโอเคนะมั้งโอเคยังน่าจะโอเคนะก็เดี๋ยวครั้งหน้าผมว่า เดี๋ยว guide ก็คงจะเร็วๆนี้แหละอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟน้ำจิ้มนะครับเผื่อแบบเรียกคนมาเล่น Erta ได้สำหรับใครที่เล่น Erta ก็ พยายามดูดีๆนะผมจะ กดไอเปลี่ยนอาวุธบ่อยมากไอคลิกขวาที่เปลี่ยนทั้งเป็น2มือและมือเดียวเนี่ยบ่อยนะคือต้องดูสังเกตดีๆนะครับพยายาม คือ Erta เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลาการกด skill เนี่ย ถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ยเราอาจจะดู cooldown skill ลำบากกว่านะครับคือ Erta จะดู cooldown skill เนี่ยง่ายมาก เพราะว่าอาชีพนางนั้นเป็นอาชีพแบบกดแล้วแบบ skill เวลา skill ออกมันมีระยะเวลานานพอสมควรนะครับก็เราก็จะสามารถดูระยะเวลาของ skill cooldown ได้ skill ไหน cooldown ปุ๊บเราจะต่อด้วย skill ไหนดีนะครับก็เป็นข้อคิด สำหรับ Erta มือใหม่แล้วก็ Erta แบบอาจจะเล่นฝึก PVP อยู่นะครับ อาจจะไม่เชี่ยวในเรื่องของการใช้ประตูมิติบ้างอะไรนี่นั่นเดี๋ยวครั้งหน้าที่เป็น guide ใน guide นั้นเดี๋ยวจะมาสอนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่อง combo นั้นคิดเอาเองนะจ๊ะ คิดเอาเองดีที่สุดเชื่อผมนะครับเพราะถ้าสไตล์เหมือนกันเขาก็จับทางกันได้หมดอ่ะผมก็ต้องเปลี่ยนสไตล์ adapt ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See ya สวัสดีครับ